สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง โอปอ Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ต้องบอกว่าคลิปนี้ในที่สุดแอดก็ไปหาความแซ่บๆยั่วๆบดๆเนี่ยมาฝากเพื่อนๆในคลิปนี้กันได้แล้วนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกาหลีหน้าชาพอน้องลิซ่าของเรา นั้นจะเป็นอะไรเดี๋ยวไปฟังกันท้ายคลิปนะจ๊ะแต่ก่อนจะไปฟังเนี่ยก็จะมีเรื่องดีๆก่อนมาอัปเดตถึงแบบความ FC ของเรานั้น มีความยิ่งกว่าแบบปาปารัสซี่ไปแล้วหนึ่งกลุ่มนะจ๊ะแบบพี่โคนันก็ต้องชิดซ้ายเพราะว่าแค่ภาพเล็กๆน้อยๆที่นักแสดงคนหนึ่งที่อยู่ในกองถ่ายเดียวกันกับน้องลิซ่าอย่าง The White Lotus เนี่ยเขาก็ออกมามีการอัพภาพภาพหนึ่งที่เป็นประเด็นอยู่ในตอนนี้นะจ๊ะซึ่งตอนนี้แบบใครๆก็เริ่มจะรู้กันแล้วว่าน้องลิซ่าของเราเนี่ยน่าจะได้รับบทนักแสดงสาวท่านหนึ่งนั่นเองจ้าซึ่งก่อนหน้านี้น้องลิซ่าของเราเคยอัพภาพภาพหนึ่งเป็นภาพที่แบบใส่เสื้อกล้ามนึกว่าชุดนอนแบบอยู่ที่บ้านนี่นั่นอะไรประมาณนี้แต่จริงๆแล้วไม่ใช่จ้ามันอาจจะเป็นหนึ่งใน location ที่อาจจะเป็นห้องแต่งตัวห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าของนักแสดงต่างๆอะไรก็ว่าไปซึ่งอาจจะเป็นขากลับหรือขาไปก็ได้อันนี้ใครจะไปรู้นะจ๊ะแต่ว่าชุดที่น้องลิซ่าใส่ก็มีความเซ็กซี่มากขอชมอีกรอบนึงแต่ว่าประเด็นไม่ได้อยู่ตรงนี้ <laughs> ประเด็นอยู่ตรงที่ด้านหลังของห้องที่น้องลิซ่าอยู่เนี่ยมันบังเอิญบังเอิญหรือว่าตั้งใจก็ไม่รู้มีสิ่งของเครื่องใช้นั้นเหมือนกันแทบจะเป็นแกะกันอยู่แล้วนะจ๊ะกับนักแสดงที่เขาชื่อว่าไอมี่เป็นนักแสดงสาวชาวอังกฤษนั่นเองซึ่งซึ่งอยู่ในกองถ่ายเดียวกันแล้วก็ถ่ายชุดมีความใกล้เคียงกันก็คือเสื้อกรงเสื้อกล้ามคล้ายๆกันก็มีคนคาดเดาไปต่างๆนานาว่าบทที่น้องลิซ่ารับยังไงก็ต้องเป็นนักแสดงสาวท่านหนึ่งอย่างแน่นอนหรืออาจจะเป็น ซี อี โอ ก็ได้อันนี้ก็เพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างสามารถแลกเปลี่ยนความเห็นกันได้นะครับแต่แอดคิดว่า The White Lotus ได้น้องลิซ่าไปขนาดนี้แล้วไม่น่าจะให้รับบทอะไรที่มันธรรมดาแน่นอนศิลปินระดับโลกเลยนะจ๊ะเดบิวต์รอบแรกก็ต้องบทไม่ธรรมดาแน่นอนตื่นเต้นไม่ไหวกันแล้วแล้วก็มีเที่ยวบินล่าสุดที่บอกว่าน้องลิซ่าของเรานั้นจะบินมาที่สมุยแน่นอนเพราะว่ามาถ่ายทำต่อนั่นเองนะจ๊ะทุกคนตื่นเต้นกันไหม <laughs> อ่ะทีนี้เรามาเข้าเรื่องที่น่าสนใจกันต่อเลยดีกว่าที่เราเกริ่นกันไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะจ๊ะเพราะว่าโพลนี้เนี่ยมันมีอะไรบางอย่างที่มันสามารถสะท้อนได้ในหลายๆสิ่งแต่ขอบอกเลยว่าตอนนี้เกาหลีก็น่าจะน่าชาไปแล้วอะแอดมาอ่านในส่วนของสถิติที่น้องลิซ่าของเราทำได้ล่าสุดที่ตอนนี้ก็เริ่มเผยแพร่ไปทั่ว Twitter กันแล้วไม่รู้มีใครเห็นกันบ้างหรือยังนะจ๊ะแต่ว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆห้ามมองข้ามกันเลยนะทุกคนนะเขาก็บอกว่าน้องลิซ่าของเราเป็น member Blackpink เพียงคนเดียวในวงที่ติด top สิบ ใน สิบสาม ประเทศแบบรายบุคคลนะจ๊ะจากผลสำรวจ ยี่สิบหก ประเทศในหัวข้อศิลปิน K-ป๊อป ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดจากผลสำรวจของกระทรวงวัฒนธรรมกีฬาของเกาหลีประจำปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะจ๊ะซึ่งน้องลิซ่าของเรานั้นโดยเฉลี่ยแล้วติดอยู่ในอันดับที่ เจ็ด นั่นเองจ้าซึ่งปลเขาเรียกอีกอย่างว่าการสำรวจสถานะ Korean Wave ในต่างประเทศของกระทรวงวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวเกาหลีประจำปี สองพันยี่สิบสี่ อย่างเป็นทางการก็เป็นได้นั่นเองนะจ๊ะซึ่งต้องบอกว่าทำไมถึงสลัดเหรอเพราะตอนแรกๆดูถูกไว้เอาไว้มากมายไม่อยากให้น้องลิซ่าเนี่ยอยู่ในประเทศเกาหลีเลยโอ้รังเกียจเดียดฉันกันนักหนาโหวตให้กับประเทศนู่นนี่นั่นแบบโอ้โหน้องลิซ่าอยู่ในประเทศไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยคือรังเกียจเดียดฉันแต่ว่าตอนนี้นะจ๊ะเริ่มต้องมาเกาะกระแสน้องลิซ่าในช่วงหลังๆยังหนักหนาสาหัสเขียนข่าวอะไรก็ต้องเขียนถึงน้องลิซ่า น้องลิซ่าทำสถิติในไทยนู่นนี่นั่นอะไรวันดงวันเด็กหรือโพลอะไรหรือเหตุการณ์ที่น้องลิซ่าไปนู่นไปนี่แม้กระทั่งล่าสุดที่น้องลิซ่าไปออก เอฟ วัน เนี่ยก็ยังต้องทำข่าวเลยเช่นกันนะจ๊ะแหมไม่เกาะยังไงไหวละเพราะว่าสถิติทั่วโลกจากการสำรวจเนี่ยน้องลิซ่าเป็นศิลปินเพียงคนเดียวใน blackpink ที่ไปติดอันดับในครั้งนี้แล้วน่าจะเป็นศิลปินผู้หญิงที่แบบว่าไม่ใช่ชาวเกาหลีด้วยนะจ๊ะแต่ไปเผยแพร่วัฒนธรรมเกาหลีให้นี่ก็ต้องบอกว่าเกาหลีไม่ทำข่าวได้ยังไงก่อนละจ๊ะแต่สิ่งที่น่าขำกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมนะเพื่อนๆน้องลิซ่าของเราเนี่ยปีนี้ปีสองพันยี่สิบสี่เนี่ยก็ไม่ได้จะอยู่เกาหลีอะไรเลยไปที่อื่นแล้วนะจ๊ะน้องลิซ่าพยายามสลัดคราบ K-pop แล้วก็เริ่มไม่ค่อยได้ยินภาษาเกาหลีเนี่ยออกจากปากน้องลิซ่ามากขึ้นเรื่อยๆทุกวันทุกวันแถมบางทีน้องลิซ่ายังไปไหว้ไทยโชว์ในเวทีฝรั่งเศสเลยก็ว่าไปนั่นเองนะจ๊ะ <laughs> แต่ไม่ต้องกลัวเพราะว่าล่าสุดน้องลิซ่าของเราก็ค่อยๆพัฒนาตอนนี้สื่อรอบๆตัวก็เริ่มจะรู้แล้วว่าน้องลิซ่าของเราเนี่ยควรจะเปลี่ยนชื่อเรียกไปเป็นลาลิสามโนบาลหรือลิซ่ามโนบาลอะไรก็ว่าไปแทนนั่นเองนะจ๊ะเพราะว่าสื่อนอกอย่าง The Credits นั่นเองนะจ๊ะก็มีการออกมาประกาศรายชื่อนักแสดงนักแสดงว่าลิซ่ามโนบาลนะจ๊ะจริงๆเรื่องนี้มันก็ต้องนานแล้วแหละแต่แอดอยากให้สื่อต่างๆเนี่ยก็มองสื่อนี้เป็นต้นแบบนะจ๊ะในการเขียนถึงน้องลิซ่าต่อไปในอนาคตว่านามสกุลของน้องลิซ่าของเราคือมโนบาลนะจ๊ะไม่ใช่ blackpink อีกต่อไปในตอนนี้นั่นเองนะจ๊ะ และจริงๆน้องลิซ่าของเรานั้นก็ติดอันดับมาตั้งนานตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ดจนมาถึงปี สองพันยี่สิบสี่ แทนติดอันดับหนึ่งในหลายๆทีด้วยนะจ๊ะแล้วก็เป็นอันดับสองในหลายๆประเทศด้วยนั่นเองนะเพื่อนๆนะอ๋ออ่ะส่วนอีกเรื่องนึงที่จะแถมท้ายในคลิปนี้นะครับก็คือมี TikToker ชาวไทยคนนึงเนี่ยเขาทำวิดีโอเกี่ยวกับความสำเร็จระหว่างโรซาเรียกับน้องลิซ่าของเรานะจ๊ะบนช่องของเขาซึ่งเอ็ดก็พอจะรู้จักนะว่าเขาชื่อว่าคุณหนึ่งพานุวัฒน์อะไรนี่แหละโดยเขาน่าจะรายงานความสำเร็จต่างๆของน้องลิซ่าแล้วก็คุณโรซาเรียนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้แล้วก็เป็นการมาได้ร่วมงานกันในครั้งนี้ทำให้น้องโรซาเรียของเรานั้นก็ไปกดติดตามเขาไปแล้วหนึ่งกลุ่มนั่นเองจ้าเช็ค ไอ ดี กันแล้วเช็คในส่วนตัวยืนยันว่าตัวจริงไหมก็เป็นตัวจริงนั่นเองนะจ๊ะทุกคนก็ยิ่งตอกย้ำกันไปใหญ่เลยว่ารอดู เอ็ม วี ของน้องโรซาเรียน้องลิซ่าของเราเร็วๆนี้แน่นอนโอ้ยตื่นเต้นบอย <laughs> อ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะครับมาฝากกันประมาณนี้ปิดท้ายไปด้วยคลิปพี่แขนะขำๆกันนิดนึงว่าพูดถึงน้องลิซ่าเกี่ยวกับโชว์ที่เคยแสดงในวันเกิดของน้องนั่นแหละว่าไปคุยกับ choreograph และ choreograph ถึงขั้นต้องแบบว่ากุมขมับแล้วหนึ่งกลุ่มว่าเฮ้ยไปโชว์ต่อหน้าคนที่แบบ performance ดีขนาดนั้นมันต้องทำโชว์ขนาดไหนไปฟังกันสักนิดนึงนะครับบอกเลยว่ายิ้มไปขำไปนั่นเองจ้าเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีเด้อ
อืม
อย่างเงี้ยกระทั่งสุดท้ายเพื่อนน้องเนี่ยก็บอกว่าพี่แขโชว์ให้หนึ่งโชว์ได้ไหม
อ่า
ฉันก็เออมันเป็นที่มาฉันก็บอกอะไรนะพี่จะให้โชว์เหรอกูก็แบบไม่เอาอ่ะน้องเขา performance ดีอยู่แล้วนะจะให้พี่โชว์อะไรนั่นแหละก็พี่ก็เลยไปจ้าง choreograph เว้ย
อ่า เพลงงั้นกลับไปขวา อ่า
choreograph ก็ตอนแรกพี่ไม่กล้าบอกเขาว่าพี่จะเต้นอะไรเขาก็จะเต้นอะไรจนพี่ต้องบอกว่าพี่จะโชว์แบบห้ามบอกใครนะคะพี่จะไปโชว์ให้น้องลิซ่าเขาก็แบบตายค่ะ
ค่ะ
ชิบหายเลยมึงจากที่แรกแค่แบบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเจ็ดแปด
กลายมาเป็นอะไรคะ
ฟรีฟรีพี่แขเพิ่มไปอีกแปดนะคะพี่แขแปดนั้นค่ะพี่แขแปดนี่ค่ะกูนึกในใจนะเออกูมีหน้าบอกเลยเออกูมีหน้าบอกเลย